สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ ARIGATOU Go I Must เราก็มีกิจกรรมแจกของฝากจากฮามานะโกะกัน ถ้าอยากร่วมสนุกนะคะ ไปเจอกันได้ที่ Facebook Page นะคะ ARIGATOU Go I Must มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะ
สนับสนุนโดยโอเล่ซูเปอร์บ๊วย เปรี้ยวแรงท้าให้ลอง ตื่นเลย มีขายแล้วที่เซเว่น เที่ยวญี่ปุ่นกับคนรู้จริง J Plan Holiday แปรงสีฟันซิสเทม a ซูเปอร์ธินบางพิเศษยิ่งซอกซอนสะอาดลึก
เยอะแยะไปหมดเลยอะ Body Make It
โหยมันเยอะมากเลยอะเริ่มจากตรงไหนกันดี
แกใบนี้ไง
เป็นพวกของท้องถิ่นใช่ปะมันคือใบอะไรอะมิโซะเหรอ
มันมีมิโซะอยู่ข้างใน
แต่มันเขียนว่าชิโซะมันแต่มันคือแบบเดียวกันใช่ไหม
ใช่
มันมีกิมจิเยอะแยะเลยอะ
เนี่ยแสดงว่าของแถวนี้คือเขาก็จะแบบ
พวกนี้คือที่ไว้แบบทานกับข้าวสวยเนอะ
ใช่ ก็จะเป็นของในฮามานะโกะ
โอ้โอ้
ありがとうございました
ありがとうございますโอ้หอมจัง
รสชาติเข้มมาก
อืม
匂いするね、新茶。
Green tea
Green tea
新茶。
โอชินชา
お新茶に新茶。
In Thai ชาเขียว
ไทยไทยโงว่าชาเขียว
ชาเขียว
เฮ้ย
ใช่ชาเขียว เนี่ยเขากินชาเขียวเยอะนะ
อืม
อายุยืนด้วย
โอ้
ดีต่อสุขภาพ元気です
体に元気元気。
元気です
เฮ้ย
元気แปลว่าสุขภาพดี
ありがとうございます
ありがとうございました。
แล้วแกพาฉันมานี่ทำไมเนี่ย
ดูสิ ไปดูตรงนู้นดีกว่า ตรงนู้นต้องมีขายแล้วแน่หรือว่าต้องมีให้เราชิม
ขนมนี้มันคุ้นๆอะ
ใช่ไหมก็เห็นบ่อยนะ แต่ว่านี่มันเป็นแบบขึ้นชื่อของเมืองนี้ฮามามัตสึอ่าเทสはいありがとうございますโอ้ทาแดน กินเปล่าอะให้แบ่งให้อันหนึ่ง
ไม่เป็นไรอะแก
กินหน่อยนะ
ไม่เอาอ่ะ
ไหนๆมาถึงนี่แล้วนะขนมของเมืองเขาเลยนะ
จริงเหรอ
เอออะกินกินกิน เดี๋ยวอ้วนเนาะแกดูดิ ลูกแก้ว ไอ้จะเอาอันนี้อ่ะ
แกมันคือชีสเค้กเหรอ
จะเอาอันนี้อ่ะ อันนี้ก็ชีสเค้ก
โอ้ยชีสเค้กอ่ะ
อันนี้เหอะเราว่าอันนี้มันดู
อุ้ยนี่ก็ชีสเค้ก
อันนี้มันดูนี่เห็นป่ะ
แกอันนี้มันต้องเป็นชีสพายแน่เลยอ่ะ นี่ก็ชีสเค้ก
เอาแล้วเอาแล้วลูกแก้ว ไปเอาเหอะเอาไหม
แกกินไม่ได้อ่ะ
เย็นนี้เดี๋ยวเราช่วย เดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วยอะไร
train ให้อะอะเดี๋ยวแบบ คุมให้เลยว่าต้องออกเท่าไหร่ กินไปกี่แคลเดี๋ยวจะลดให้ยิ่งกว่านั้นเลย เออเอาไปดูกล้ามฉันด้วยแหม
จริงเหรอ
ระดับนี้ เออพอปะล่ะเอาเหอะนะ
ไหนๆก็มาแล้วนะ
เออ แล้วก็เดี๋ยวตื่นเช้าไปวิ่ง
คล้ายๆอันนู้นเลย
เออแต่ว่าอันนู้นอ่ะเขาเรียกว่าเป็นคันแรก ๆ เลยนะ คันดั้งเดิมเลยอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่า Entetsu Railway แต่เขามีชื่อเล่นนะคะ
อื ม มีชื่อเล่นด้วย
ชื่อว่าอากาเดง อากาแปลว่าสีแดง
อาการ
เดงชา เดงคือมาจากเดงชาที่แปลว่ารถไฟ
อืม
ดูดีเนาะสวยมากเลย แต่ว่าคันนี้ดูแบบเก่าแก่ดูคลาสสิกมาก
ใช่
ไป
จากนั้นนะคะเราก็เดินทางต่อด้วยรถไฟประมาณ 20 นาที จากสถานีชินฮามามัตสึไปลงสถานีเอนชูคอมัตสึแกได้ยินเสียงปะวะ
ไหน
มันมีอะไรที่ส่งเสียงได้อะ
ไม่เห็นได้ยินเลย เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรเฮ้ยเงาหงากี้อะไรอะเสียงอะไรอะ
ตัวไหนอะ
เสียงไข่แน่นอน ไข่ขี้เกียจเนี่ย
เปิดเปิด
เฮ้ย มาแล้ว ไปแล้วรถบัสมาแล้วเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยและจากสถานีเอนชูคอมัตสึนะคะ เราก็ขึ้นรถบัสต่ออีกประมาณ 10 นาที ไปลงที่ป้ายรถบัสโซเมจิไดเขต 3 ก็จะถึงนุคุโมริโคโบ หรือโรงงานผ้าชื่อดังของเมืองฮามามัตสึค่ะ
ดูแบบอบอุ่น
いらっしゃいませ。
อ๋อ
こんにちは
こんにちは
こちら遠州麺つむりと言います。
เอ็นชูเมน
はい。
อืมมีแบบวิธีการ
ใช่
ว่าต้องทำยังไงตั้งแต่ขั้นตอนแรก
การทำ คลาสสิกอ๋อแบบคลาสสิก
คลาสสิก
เป็นแบบของสมัยก่อนอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ๋อ อันนี้ที่รองแก้ว
ไว้ภาชนะอ๋อเหรอนึกว่าภาชนะ
มีมีเป็นกระเป๋าเป็นอะไรก็คือแบบเหมือนเป็นผ้าเป็นแบบโบราณอ่ะใช้วิธีโบราณแต่เอามาทำเป็นเหมือนสมัยใหม่ผ้าพันคอ
อืม เป็นโบราณ อันนี้เหมือนเหมือนแบบนี่นะห่อข้าว
อ๋อ
เป็นโต๊ะอย่างนี้นะ
เฮ้ยน่ารักเนี่ยนี่นี่นี่
นี่นี่เขาสีเข้าเลย ชิคอะ
คาวาอี้ไหมเขาบอกคาวาอี้
เฮ้ยเขาว่าอี้อยู่แล้ว
มีกระดุมกระดุมด้วยติดเขาบอกว่าแบรนด์เนี้ยก็คือมีขายในห้างเลยนะ แต่อันนี้คือเหมือนเป็นร้านที่เขาทำแบบ
เป็น เป็นแหล่งผลิตเลยเนาะ
เป็นแหล่งผลิต
เพราะแบบว่ามีการทำ
อืม
สวยอะโอ้ยมีเป็นเสื้อผ้าด้วย
แบบคลาสสิก
สวยเนาะ
โอ้ย
จัดการ
สวยจัง
ซื้อให้ลีด้วย ขอบคุณ
มีความคลาสสิก
อยากได้อันนี้
นี่ก็อยากได้ไปหมดเลยเนาะ
งดงาม
รวยเนาะ รวยเนาะ เพิ่งทำมือถือหายแล้วก็ต้องซื้อมือถือใหม่อะรวยรวย
เราอยากได้ไงแต่เราไม่ได้ซื้อซะหน่อย สวยจังเลย
นุกุโมริโคโบเนี่ยเป็นโรงงานเล็กๆ ที่สืบทอดวัฒนธรรมการทอผ้าด้วยมือมาตั้งแต่สมัยเอโดะค่ะ ตามประวัติของเมืองฮามามัตสึแล้วเนี่ย การทอผ้าเป็นเสมือนรายได้หลักของเกษตรกรในช่วงฤดูหนาว อีกทั้งยังมีฝ้ายดิบคุณภาพชั้นเลิศ เพราะว่าความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติและสภาพอากาศที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของต้นฝ้ายเนี่ยก็จะมีมากๆนะคะที่นั่น แม้ว่าปัจจุบันนะคะ ความนิยมเสื้อผ้าทอมือจะไม่เป็นที่แพร่หลายเหมือนเมื่อก่อน แต่โรงงานแห่งนี้ก็ยังคงรักษาความดั้งเดิม ที่ผสมผสานความทันสมัยเอาไว้อย่างลงตัว กลายเป็นแบรนด์ที่สร้างสรรค์สิ่งทอหลากหลายรูปแบบนะคะ แล้วก็มีวางขายตามห้างใหญ่ๆทั่วญี่ปุ่นแล้วด้วย
จากนุคุโมริโคโบ เราจะไปทานข้าวกลางวันกันที่นิโคเอะค่ะ ใช้เวลาเดินประมาณแค่ 15 นาทีก็ถึงแล้ว
ถึงแล้วนิโคเอะ
อืมนิโก้เอะคืออะไรแก
เมื่อวานเรากินอุนางิแบบที่เป็นเนื้อปลาใช่ป่ะ
อ่ะฮะ
วันนี้เราจะมากินพาย อุนางิพาย
อื มมามาถึงฮามามัตสึแล้วแก่
เป็นยังไงล่ะ ใช
รู้ป่ะ Hamanako อันเนี้ย มันดังเรื่องแบบอุตสาหกรรม
อ่ะ
เรื่องมอเตอร์ไซค์เปียโน มีปลาไหลปลาไหลอร่อย พายปลาไหลแล้วก็แหมแหมไม่ฟังเลยนะ
นี่ไงเขาต้อนรับเราแล้ว ต้อนรับด้วยขนมด้วย
อ๋อคุกกี้
คือมันต้องไม่ได้มีแค่พายปลาไหลแน่นอนอะเราว่า